ทุกคน Skibidi Toilet ตอนนี้ตอนที่ 52 มาแล้วนะครับ ดูไปเลย เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวผมเล่าสรุปแล้วแล้วหาใหม่ เราจะเห็นว่า นี่ครับ เราจะได้เห็นว่ามือของตัวละคร พี โอ วี Camera Man ของเรามือขาดนะฮะ แล้วเราจะได้เจอกับ Skibidi ตัวหนึ่งนะครับมันมีมีดอยู่ข้างหลัง น่าจะควบคุมได้นะแต่ผมสงสัยว่าทำไมตรงที่ปิดตามันเล็กจัง <laughs> เราจะได้เห็นว่ามีตัวหนึ่งตกลงมานะ แล้วเราก็จะเห็นสีฟ้า เพราะเราก็นั่นก็คือคิริโตะ Cameraman แถมเขามี jetpack บินได้แล้วด้วย แถมมีสีฟ้าตรงตรงด้วยนะ แถมเราก็จะเห็นนี่เลยใช้แล้ว Cameraman จับโยนทิ้งด้วย นี่ Engineer Cameraman ลงมานะ มาหน้ามาซ่อม ซ่อมช่วยนะฮะเอ็พี่คิริโตะแล้วนี่กล้องตัวใหม่นะฮะ ที่เราเห็นกล้องตัวใหม่ เขาชูให้สองอันเลยนะฮะ แล้วก็มี Skibidi Toilet เยอะมากๆเลยนะฮะ เหมือนว่าเขาจะเล็งอยู่นะฮะ นะฮะ เหมือนเขาแล้วเขาก็เล็งนะฮะ เหมือนจะนับนะฮะว่ามีกี่ตัวมันก็ ปืนหน้าไม้ยิงไปเลยนะฮะ เห็นไหมล้มไปหมดเลยตายไปหมดเลย ผมก็ไม่ได้มาพูดอะไรหรอกนะคิริโตะเราก็ยิ้มให้นะครับ แล้วก็ตกจบคลิปไป นี่ มานี่ทุกคนป้ายมันเปลี่ยนด้วยนะ คือตอนแรกอะป้ายมันก็จะเป็นแบบ ผมไปแปลนะป้ายอันแรกมันเขียนว่าราคาต่ำนะ ผมอาจจะไม่ได้โชว์นะนะนี่ คือเพื่อนผมนะฮะปาวานนะฮะ <laughs> ผมกับปาวานนะก็ได้อ่านทำการหานะเว้ย แล้วก็ไปเจอเจ้าสิ่งสิ่งนี้ ลักษณะมันเหมือนคนเว้ย เหมือนใส่หน้ากากอยู่นะเว้ย เว้ย ซึ่งตัวละครของผมเนี่ย อะ อันนี้ผม นี่ทุกคนจะรวมหรือไม่รวมก็ได้นะฮะ คือตัวละคร Speaker Game Man นะ มันก็ใส่หน้ากากเหมือนกันเว้ย Speaker สีดำด้วย ด้วยนะ ยืนอยู่เว้ย ไม่รู้นะว่าตัวใคร ตัวอะไร เนี่ยเพื่อนผมปรับจนสว่างเหมือนตอนเช้านะฮะ ครับ แต่พอเพื่อนผมสว่างสว่างเหมือนตอนเช้า เหมือนเห็นสีขาวๆอยู่ตรงหน้ากากด้วยนะ ไม่รู้แหละ อันนี้คือคำอันแรกตรงป้ายนะฮะ ตรงป้ายตอนแรกที่ Cameraman เรามองไม่เห็น และนี่ก็คือคำที่เพื่อนของผมนั้น ได้ทำการหยุดแล้วก็เอามาหาได้นะ แต่นะ แต่นะทุกคน และนี่และนี่คือเมื่อผมเอาไปแปลนะฮะ มันจะเขียนว่า New Space are you for หรือว่าสายพันธุ์ใหม่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มันจะเป็นแบบนี้เว้ย แล้วถ้าทุกคนสังเกตดูนะ มันอยู่ในภาษาพินอินอะแล้วผมไม่รู้นะ ผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามันแปลอะไร ทุกคนสามารถเอามาแปลต่อได้นะ ผมเอามาแปลหลายรอบแล้ว แต่ถ้าแปลยังไงมันก็ยังเขียนว่าสายพันธุ์ใหม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แบบนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าใครแต่อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะ เนี่ยอาจจะเป็นคนคนนี้นะฮะที่เขายืนอยู่นะฮะเราก็ไม่สามารถทราบได้นะว่าเขาคือใคร ใครนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยผมจะได้มีกำลังใจในทำต่อไป ส่วนตอนที่ห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบส่วนตอนที่ห้าสิบกับห้าสิบ สอง เนี่ย ไม่ใช่ดิตอนที่ ห้าสิบเอ็ด กับ ห้าสิบ อ่ะ ผมก็แบบคงไม่ได้มาเล่าประวัตินะฮะ นะฮะ เพราะว่า เออ พวกงานช่วงนี้นะครับ ผมอยู่ในวัยเรียนนะครับกำลังเรียนอยู่แล้วงานมันก็เยอะด้วย ผม ผมคงแบบไม่ได้มาคลิปทุกวันให้ทุกคนดูนะฮะยังไงก็กด sub กดไลค์เป็นกำลังใจด้วย เพื่อนผมรู้แล้วนะว่าถ้าผมถึง ยี่สิบห้า ไลค์ผมต้องเอานมราดตัวเอง <laughs> กดก็ด้วยนะ